อัสสลามุอะลัยกุม
อ่าทำนะวันนี้สามีไม่อยู่
นอนมาเตียงเดินมาก็ได้แล้ว
เออขอกินกินพญาดงชายก็ตอนนี้ไม่ไม่ไม่
หายเออ
อืม
ไอ้หาย
อยากจะให้ยาดาริคอคุยในเรื่องของสรรพคุณของสมุนไพรตายสิบปีดีเหมือนเดิมเชิญเลยนะเชิญเลย
หาย อ๋อ ก็มันดีนะมันแก้ปวดแก้เมื่อยอะไรเงี้ยมันมันเพราะมันกินแล้วมันก็เมื่อยปวดตามข้อตามเข่าเลยแล้วก็เท้าเนี่ยมันจะชานะ ชาแล้วก็ แล้วก็มัน
อ่า
มันถ่ายดีด้วย มันถ่ายดีด้วยกินแล้วมันถ่ายอ่ะแต่กินไม่กินยานี่แล้วไม่ถ่ายหรอก มันไม่ค่อยระบายเงี้ยมากิน เช้าช้อนเย็นช้อนอะไร
ขาดขาดยามากี่วันนั่นเนี่ย
ขาดมาสองวันละ
ก็โทรโทรมาผมก็ไม่มีโอกาสจะผ่านมานะวันนี้ก็ผ่านมาแล้วก็กีกินพญาดงชัย
เออ แต่ว่าลูกชายหายหายเลยหายขาดปวดเดียวปวดอะไรนะหายเลยแหละเขาหายก็ไม่กินแล้วแต่นี่ฉันปวดวันฉันก็กินกินก็หายอีกแหละก็เป็นนิ่วเป็นอะไรเงี้ยกินหาย
อัลลอฮฺ อืม ครับ อืม
อืม
ก็
แต่แนะนำคนอื่นก็บอกไม่ตรงกันงี้เลยบอกฉันไม่เชื่อฉันฉันตรงกันแล้วกันนะ
กับ
<laughs> ฉันถูกกันอ่ะถูกกันอ่ะ
ก็เป็นก็ก็อยากจะให้วยีช่วยช่วยบอกกับพี่น้องทางบ้านที่ที่ยังเลใจว่าเอ๊ะไอ้สมุนไพรนี่กินแล้วมันจะมีอันตรายต่ออะไรบ้างมันช่วยช่วยบอก
บางคนเขาบอกกินยากกินน้ำกินยากที่บ้านจะกินไม่ได้หรอกเพราะว่ามันกินยากกินเม็ดเม็ดแล้วกินได้
อืม
แต่ก็แนะนำเนี่ยเขาก็กินกันเนี่ยอย่างน้องชายสาวบ้านป่าเขาก็กินกันอืม
เพราะมันกินมันมันกินก็ไม่ยากนะ
อืมไม่ยากหรอก เช้ามืดละหมาดซุโบฮ์แล้วก็กิน
อืมพอพอกินแล้วมันจะรู้สึกมันมันจะระระบายดีนะ
อ่าได้ดีเพราะว่าพอไม่ได้กินสักหลายวันแล้วว่ามันจะปวดเมื่อยอะไร
ก็ต้องขอขอบคุณนะยะดาเดคอแล้วก็อายีชื่ออะไรนะ เกีย
สมาน
อายีอุสมานดนเตนะครับ
อ่า
ที่อยู่คลองสิบเอ้คลองสิบเก้าเนี่ยคลองสิบเก้านะครับขอขอบคุณนะครับอาจารย์นะจ้าจ้าจ้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อ่า วะอะลัยกุสสลาม วะอะลัยกุสสลามเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์